ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องราฟาเอลเหมือนเดิมนะครับ ก่อนวันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ก่อนผมจะเปิดโหวตในคลิปล่าสุด ถ้าเกิดว่าวันนี้โหวตเสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำเลยครับ วันนี้ผมจะขับจากโซโล่ไปอ่า ไปโวโนกริ โอ้ย รถก็ยิ่งจะพังอยู่ เปิดให้ฟังเสียงเครื่องเพลินๆ อันนี้ไม่ได้จะทำต่อจากคลิปที่แล้วอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็อันนี้จะทำเป็นคลิปแยกเลยนะครับ คือไม่มีต่อเลยนะครับ เป็นคลิป อันนี้เป็นคลิปแยกนะครับ ไม่ได้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากโหลดลิงก์รถนะครับ ผมอะไรผมใส่ลิงก์ไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเอาลิงก์รถจากผมนะครับ ผมใส่ลิงก์ไม่เป็น ไปที่วโนกุริกัน โซโล่ไปวโนกุริคือพื้นที่ไทยคือเส้นทางที่ใกล้สุดและผ่านเมืองอยู่เมืองเดียว ถ้าเกิดว่าไม่นับเอข้ามฟากอะนะ เพราะข้ามฟากมันไม่ผ่านเมืองไหนเลย คือมันนั่งเรือไปเลย เพราะดังนั้นเรานั่งอยู่ในรถบัสใช่ไหม รถบัสก็ขับเข้าไปในเรือ เรือ เรือ เรือบวกรถเท่ากับเรือ ขับออกมาเลยไม่มีมารยาทใดๆทั้งสิ้น ไม่มีมารยาทการรอใดๆทั้งสิ้น ไม่มีมารยาทการรอเพราะมันไม่มีรถให้รอ เออช่างมันเถอะมันออกมาทางนี้แล้ว ขับตามกรมขนส่งทางบกแต่ไม่ขับตามกฎหมาย กินวิตามินซีก่อน ไปกันต่อ แล้วก็สำหรับใครที่สังเกตปกคลิปนะครับ ใช่ครับ ปกคลิปผมเนี่ย ผมมีปกคลิปแล้ว เอาขับเกิน เบรก อ่าสมมติว่านี้มันอันนี้เป็นนั่นเนี่ยอ่าคลิปที่ผมเปิดในรถแล้วกัน เปิดให้โดยสารดู
เฮลโอโลปาใส่ทุก
ถ่ายรูปถ่ายรูปครับเออ
เฮ้ยแกให้ถ่ายรูปฉันนะ
ถ่ายแล้วมีปัญหาอะไร ดับโอ้ยไปแล้ว
สำหรับใครที่อยากดู YouTube แบบอ่าช่อง YouTube ดีๆนะครับ แนะนำ Owen Kingdom เขาไม่สปอนเซอร์แต่ผมอยากบอกเพราะเขาเขาช่องเขาดีจริง
ฉันปิดกล้องไว้ในบ้านมันแล้ว
โอ๊ตตายแน่เลยโอ๊ตโอ๊ตตายแน่เลย
โอ้โหกลับไปที่รถบรรทุก
ไหว
กลับไปที่รถบรรทุกตามไป
ไอ้พวกนี้มันแสบมากแสบไอ้ตัวก่อนที่เคยมาล่าท้าผี
เป้ยเป้ยเป้ยเราได้ข้อมูลหลักฐานแล้วมันไม่กลัวไม้กางเขนแล้วมันก็เออ
แล้วมันก็วิ่งใส่เราด้วย
เพราะข้านี่เป็นพระเจ้า
ไม่ต้องห่วงฉันทำการติดกล้องไว้ในบ้านมันแล้วฮ่าฮ่าดูกล้องกันดีกว่า
กล้องไว้ไหนวะ
ไม่รู้ ไม่มีอะไร
มันไม่มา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 แตะภาพรถเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
มีคนซื้อของฝากมาให้ลูกด้วย
เฮ้ย
น่าจะเป็นของเล่นลายรถบัสคันนี้แน่ๆเลย
เฮ้ยเราได้รูปภาพมาแล้ว
เพราะจุดขายตั๋วเขามีจำหน่ายของแน่ของที่ระลึกของรถคันนี้อยู่
เออ
มานะเมื่อกี้ผ่านเมืองอะไรต้องดูโฆษณานะครับ เปิดอ่ะเปิดต่อ
มีวิธีทำอะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้ไหมกลัวแน่นอน
เดี๋ยวมืดเกินไปนี่นี่
เอามันออกไปจากหน้าให้นี้
เดี๋ยวพี่คุยกับผีไปแล้ว
อ้าวไม่ชอบเหรอ ไม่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 ฉันอยากได้อาวุธมากกว่า
เฮ้ยเตรียมมุนให้พร้อมครับไปลุยกันต่อโว้ย
จับ
บ้านฉันลกไปหมดพวกแก ใช่ใช่มัน
ครั้งนี้เรา
เปิดให้โดยสารดูโดยสารดูค่าเวลามันมัน
ขอพร้อมมาก
อะไรไปตรงนี้ทำไมแล้วโอ้
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ่อนเอ้ย อ่อนเลย
อย่าง
อ่อนเลย
เอา
อะไรวะ
เฮ้ยเอาหลุมกลับมา
อ่า
โอ้ยเอาหลุมกลับมา
โอ้ขวดน้ำน้ำมนต์เอาน้ำมนต์ไป
ไอ้ขวดมันตีได้อ่ะ เราต้องสื่อสารกับผีอย่างใจเย็น
เอาน้ำมนต์ไป
น้ำมนต์แกมันกระจอก
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์จากกับสิจากกับสิเอาไป
มันจะต้องดังแน่เลยไม่เคยเห็นผีแบบศักดิ์สิทธิ์
หลบหน่อย
เฮ้ยมาต้องรับเจอผีมาเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮฟวี่เฮฟวี่จิตพันเฮฟวี่จิตพัน
โอ้ย no no
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาเราต้องปิดหลักฐานให้บ้าง
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ใช่เพื่อเราจะได้ร่ำรวยใช่ไหมเราต้องสื่อสารกับผีนะ
ดีนะเบรกเบรกเบรกซื้อแบบไอ้เนี่ย limited มา
สื่อสารกับผีเอาหนังสือมันเขียนว่า
ก็คือมีมันเบรกเบรกอันนี้ผมซื้อมาจากร้านต้นพี่เนี่ย
หรือกับเลยโยนโยน เขียนแล้วแบบ เฮ้ยหนังสือหายแสดงว่ามีคน
อ่าร้าน
หนังสือมันหายไปแล้ว
แต่กิน
ต้นบัสซิ่งครับ
อ้าว
ลืมเอาไปเช็คมา
เขาไม่โฆษณาผมผมเลยไม่พูดชื่อร้านจริง ร้านพี่ต้นบัสซิ่งเขาอ่าไหนวะ
อ่ะไปดู
เฮ้ยอะไรมันเขียนอะไรกวนบาทาเหลือเกิน
อ๋อ ไอ้ผี
มันมันเหลือมันเหลืออยู่แค่สิบอันนะครับ
เรา
ผมเลยชิงซื้อมาเลยหกอันเพราะเพราะล้อผมมีหกล้อ
ร้อนร้อนอาบน้ำ
จริงๆมันสิบล้ออะไรแต่ว่ามันที่แต่ว่าล้อล้อมันซ้อนกันอยู่มัน
ไม่เอาไปที่บ้านเราเดินวันนั้น
จริง ๆ มันจะต้องมีหกถ้าเกิดว่าล้อมันไม่ซ้อนกัน
สาร
ไปเลยนะขอทุบนะ
อย่างนี้ต้องแสดงตัวให้มันเห็นเป็นตัวๆสักหน่อยแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาไงวะ
เกิดอะไรขึ้น
ขึ้นทำไมลงไปลงไป
เดี๋ยวผู้ชายอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เกะกะไปหมดอะไรวะเนี่ย
เรายังไม่ เรายังไม่ขึ้นชั้นสองเลยอ่ะ
เราอะ มันทำบ้านเราลงไปหมดแล้ว
ดูชั้นสองก่อนดูชั้นสองก่อน
กดไลค์วักกิ้งอะไรนี่
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ที่นอนใคร
เดี๋ยวได้เสียงเหรอ
เฮ้ยอ้าว
ทางนั้นอะ
เออเออ
กล้าดีมากนะ
ขอโทษที่รบกวนครับขอโทษที่รบกวนครับ
แกกล้าดีมากนะ
นี่เอาตัวรอด
กล้าดีนะกล้ามากเก่งมาก
เข้าใจ
กล้ามาก
เอ้ยไม่โดนไปไหน
แกตาย
คลิปนี้อัดอันคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ผมอัดจนจบนะเนี่ยผมไม่มีตัดเลย
ดาบปักชิงฟ้า
ขับยาวๆจังหวะนี้
ก็ว่าอยู่หายไปไหนกำลังเข้าส้วมอยู่นี่เองเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าวิญญาณเข้าส้วมได้ด้วยวิวัฒนาการ
เอ้ยเมื่อกี้ลืมถ่ายตอนนี้ผีด้วยอ่ะจะได้เอาไปถ่าย
เฮ้ย มันไฮไลท์เลยนะ
เอ้ยถ้าบริวารไปดูดีกว่าว่ามันได้ผลอะไรไปบ้าง
โดยสารขับมันทั้งรถแน่ จังหวะเมื่อกี้ไอผีไอผีขี้เนี่ย
ได้เลย
ใครได้ถ่ายอะไรไปหรือเปล่าเอาเอาไปทำทีมได้
เข้าไปดูหน่อยเหรอวะ
ไม่ต้องถามว่าทำไมโดยสารขำผมยังขำเลย
เต็มเลยนี่หว่าดูดิไอ้ท่าบริวารมันมีบางอย่างอยู่บนรถกับเรา
ไม่เห็นจะเห็นเลย
เขาว่ากันว่าสัตว์จะเห็น
มันได้แล้ว
เฮ้ยขวดน้ำเฮ้ย
ขนาดนั้นที่เขาบอกว่ากันว่าสัตว์จะเห็นผีเนี่ย
ไม่ได้กดน้ำอะไรกัน
เฮ้ย
ไม่ใช่แค่หมาดำหรอกเหรอ น้ำตาหมาดำจะทำให้มองเห็นผี
จับตัว
แต่ถ้าเป็นน้ำตาหมาใจดำมันจะทำให้ตาติดเชื้อ
ไปแน่
เอาไป
เอาเฮ้ย
จับมาเฮ้ยเราขวดน้ำไป
ไปไปขวดน้ำ
จับมันจับมันไปจับมันเอาเฮ้ยเมื่อกี้ตีอะไรวะ
จะมากเกินไปแล้วพวกแกมากเกินไปแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
บังอาจยุ่งกับท่าบริวารของฉันเหรอ
เอาเอาอะไรอ่ะ
ปล่อยจนแห้งเลยเว้ย
มาแล้วใกล้ถึงแล้ว
มาทำอะไร
เนี่ยปั๊มปั๊มเงินได้ดีมากเลยจะเนี่ยเอโซโล่ไป
ลงไปเร็วเร็วอยากกินลงไปเร็วอยากกินสัมผัสลงไปเร็วไปสัมผัสข้างล่างเร็ว
โวโนโวโน โวโน
ไม่สนใจไปด้วยกันเหรอ
กิริเนี่ย
ลงไปก่อนเดี๋ยวว่าจะลงตามลงไปเร็ว
ดิฟได้ไงวะ
โอ้ ไอ้ทำไมไม่เผาไปนี่ทำไมอุ๊ดไม่อยากมา
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่
โอ๊ตอยู่ที่ยังไง
เองพาพวกเราลงมาที่ไม่ใช่เหรอ
ผมเราไม่ได้เดินมา
เอาเฮ้ยแล้วใครเดินมาอย่าบอกนะ
โอ้แผนสำเร็จการสิงร่างหมู
เฮ้ยทำไมแกทำอย่างงี้
พวกแกกล้ามากก็จะมาลองดีกับฮิโรบายนะ
เอามาผิดทางเลยช่างมันเถอะมันเข้าได้เหมือนกันมันก็บขสเหมือนกันนั่นแหละ ชิบหายนี่มันทางมอไซค์
แกจะได้ถล่มออกมาแน่นอนที่บูชายัญพวกแกให้กับเทพองค์หนึ่งฉันเคารพนับถือ
ถอย
ใครวะ
เทพอะไรแย่
ถอยกลับทางนี้เลยแหละ
ของนั่นแหละลองนั่นแหละ พวกแกจะไม่ได้ออกไปทางนั้น น้องผู้โชคดีอยู่ไหนละเอาน้องหายไปไหนอะ
ตายโหงไปแล้ว
ใครไปฟัน
ตายโหงไปแล้ว
ใครไปตีตายเนี่ย
เดินค้อนถูก
ฉันเองแหละฆ่ากับมือหักคอตัวเอง
ไม่เป็นไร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 ฉันมีอะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้
มาเลย
ไปเฮวิจังหวะนี้แหละหาทางออกดิ
ไอ้เทพบริวารมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลิกเลิกไปไหนยิ่งทีดิ ไม่ยอมไม่เลิก
เฮ้ย
ไปโอ้ย
ไม่เลิกจะตีจนกว่าแกจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เฮ้ยอ้าวอะไรทะเลาะกันอ่ะ
โอ้
ไป
ฉันเป็นนายแกนะฉันไม่น่าไปเก็บวิญญาณใจโหงแกมาเลี้ยงเลย
ไม่เอาเลย แล้วมันตีเราทำไม
กลับเป็นคนนี่จะได้บูชา
ตีเราทำไมอ่าตีไม่โดนตีตัวเล็กฮ่าฮ่า
เราไปไหนหมดแล้ว
โดยสารลง โดยสารลงแล้วปิดเลยดีกว่า